โอ้ โอ้ละนอ เรือเอ๋ยเรือน้ำเรือบนเรือคนคนเป็นสายเรือแจวเรือพายเดินเป็นสายไปมาข้ามไปหาดสวนยาหาเงินไว้ไว้ขี่เรือไฟใจเพิ่นเดินเองลากเรือกิ่งไปมาเรือหน้าว่าดำดินขี่เรือบินแบบมาตินบินบนขนาดสี่เครื่องยนต์ถือปืนกลไปน้ำยิงให้กองสนั่นอยู่ถึงฟ้า โอ้ยน้อ นวลเอ้ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้ฟังเด้ออมไผสิพ่อใจดุมซุ่มซ่อนนอนห่วมฟังเสียงฝ่าห้องบวนสิกวนแบ่งแต่งงานจานเตียงเลียงบ่เห็นเสียงเสียกใหม่มาเบิ่งแหนงนอไม่ไฟใหม่ปุงซ้อนเลี้ยวเบิ่งกูนกาจอนเห็นบ่นอจานมาเบิ่งข้างต่างบานบอนทางเขาห่างหางสิ่งก็แม่นไผนอผ้าย้อนสังมาหดดอมปอมอยู่ในสูงนางติงพายทงเป่งหนึ่งเล่งตู่กูเอี่ยมย่างอยากเทียมเข่าไก่สิพ่อได้บ่คุณให้เจ้างุมลองบึงห้อยหอนคำบึงหัวจอนฟอนบอนไผเอาเมียนมันมีน้ำมีเสียนอยู่ในกลางกิ่งลังจักเป็นหยังจังเมียนให้มันหิวคิวงอขอโทษอ้ายนางยายเป็นก่อนขอโทษอ้ายนางกายเป็นก่อนจังว่านอนน้ำกันให้พี่คำทั้งงุมคำเบิงสันปลาข้าวมาคือสีอุ่นอุ่นคุณสีจำแจวแหงนอนแรงอยู่หยังบังต่างบังลองบึงเปลี่ยนหยังแนวน้ำต่างย้อนลงให้ถึงบังไผบ่ฟังความน้องให้ลองกินแกงเต้าย่านแต่หนังบักตูมันอยู่หอหูสู้ต่างสู้เคยอยู่น้ำกันหรือสิเอาความฝันว่ากันเป็นสู้ตูดูลู่ถ้าพี่ชายส่วนสู้ตูน้องได้อยู่ไขประตูถ้าสู้มาเว้าว่าสู้เว้าเรื่องสู้สู้ลันขันมักสมักเดินเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มาจ่าตานหวานคืออ้อยอ้อยเอาเว้าอ่อนหวานคืออ้อยอ้อยเอาอุ้มอ่อนจังว่างิ้วต้องตอนอยู่ถึงตุ่มต่อล้มล้มตีตองต้องกิ่วงิ้วแกงติ้งให้ติ้งแต่ตุนทั้งงิ้วยาติงล้มนิ่งนิ่งให้ติงแน่เป็นหยังไผสีมานอนบังบอนลมตีงิ้วลมตีเปืองเครื่องแค้นแค้นคังบัดไส้นางยองยอต่อไม่ทางหำมักเจ้าซ้ำลำเกี่ยวเที่ยวขอต่อคนฟันจะนางติ่งไหลอายบายมันย่อเป็นไผนอมายองสังมาหาทางหม่อนมุงหนองน้ำแสกอยหอยสังมาหาทางหม่องหนองน้ำแสกอยเว้าสู้ซ้อนล่องบึงเป็นหยังเว้าสู้ซ้อนล่องบึงกับไผ มักทางใดว่ามาเห็นบ่เว้า เล่นเล่นเห็นบ่อนนางถามเว้า เล่นเล่นบ่เล่งบ่อนนางถาม เห็นของมีบุญคุณบ่อนโนนผีปัน เลยบ่ฝันเห็นหน้าฮังกากลางเหล่า มาเห็นหอนนกเขาบนเขาเว้าว่าดีปี ก่อนพุ้นก็ยังว่าเออเอา เซากันนอต่อไปที่นี่ หนีไปหน้าหากินป่าคนบ่อนนี้ไปนอนต่างส่งให้คันแงวพี่งงเจ้า ตรงลงจักเป็นหยังจังงงเป็นปงเป็นลัน ไผมาฟันจังเจยหนังย่อหอปาย สีหน้าตุ้มตุ้มน้องแน่นานาอายนา